เห็ดปวกพี่น้อง เจ๊ฟ้าไปเห็นเห็ดปวกอยู่ข้างทางพี่น้อง สะออนแท้ เพิ่นว่าไปแต่เดิกๆ แต่เช้าๆ พู้นเด้พี่น้องเอ๋ย ไปหาเก็บก็ได้ ตายมาบ่ทันเขาเด้เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันดอกบานๆ แนวนี้โลละ 200 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นขายอยู่ข้างทางวางขายพี่น้องจ๋าเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ขูดตีนดอกพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ขายเทิงขี้ดินนั่นแหละ อันนี้โลละ 250 จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ในนี่คิดว่าได้หลายบาทเติบได้นี่เนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยเงินพันเลยพี่น้อง อัปเดตให้กับพี่ป้าน้าอาได้เบิ่งกัน ข้อยก็เป็นบ้าเป็นบอดเด้อพี่น้อง เห็นแล้วข้อยก็ต้องถ่ายคลิปรีวิวไป คนมาจอดคนก็หัวขวัญข้อยเด้อพี่น้อง หัวโลดเนาะ ความสุขของข้อย ข้อยก็เฮ็ดไปแหละพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปหาเก็บหรอก ข้อยบ่จักป่าเห็ดปวกจักอยู่สิใด ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ ข้อยก็เลยมาเห็นในพระธาตุเพิ่นตั้งไว้ในข้างทางนี่แหละพี่น้อง ข้อยก็เลยรีวิวจับเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเห็ดปวก โอ้ มันเป็นจั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ย เจ๊ฟ้ามารีวิวเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ สะออน สะออน บอกเลยว่าสะออนอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า จั่งใดจั่งใดก็แล้วแต่ความสุขของคนเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ต้องถ่ายคลิป เห็นแล้วก็ต้องรีวิวจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็แยกคักแยกแน่เนาะ อันกระถาดบานก็ใส่กระถาดบาน ดอกจูมก็ใส่หม่องดอกจูมไว้ ขายราคาก็ต่างกันเด้พี่น้อง นี่คือยามนี้เห็ดปวกออก ข้อยบ่ได้ไปหาเก็บ ข้อยก็หาถ่ายคลิปถ่ายวิวไปแนวนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะเด้อ เจ๊ฟ้ามารีวิวเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกบานเด้อที่เจ๊ฟ้าถืออยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่น้อง รีวิวตรงถาดดอกบาน บานคือหน้าเจ๊ฟ้านี่ล่ะ